อย่าเท่ง อย่าฆ่ากู อย่าให้กูเชือดคอ อย่าเชือดกู
เดี๋ยวเจ้าหญิงเอ้ย เท่งเชือดคอยักษ์แหละ น้อยเลย ไม่ต้องเคี้ยวเยอะนี่กันปลาหรือ กูก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูกราบเลยเท่ง กูไหว้ ป้าเก่งเหลือเกินมึง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูควักตัวเป็นลูกศิษย์มึง ตั้งใจมึงเอาได้กูให้ มึงอยากน้ำกูให้ อยากหนมโคกูไปให้ อยากหนมจากกูไปให้ กูกินหนมจากแต่กูไปเอาเอง แหมปอนแล้วเตียน
มึงอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้ามึงอยู่ตรงนี้ เจ้าหญิงไม่กลับมา มึงตาย
ผมเหรอ
ใช่
จำดูได้เลย หอได้ทำช้างจูง ทำแล้วรำน่วงปลายแขน หอได้ทำยูงรำเพน เมื่อทำแล้วนาดแขนเดิน ท่านี้เขาเรียกว่าท่ากวางเดินดง
จะเดินไปไหน
มาเลยเป็นยักษ์เปรตนี่กับโนรา พอที่เวิร์ก
มึงจะหนีกูไปไม่ได้หรอก
กูก็ไม่ใช่กูหนี กูว่าคาถายืนเปรตอยู่นี่ คำใช้มาหนึ่งคำเลยเจ๊ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยคาถาอาคมอันศักดิ์สิทธิ์ของปู่ที่ให้มา ขอยักษ์นี้ยืนแข็งเป็นหินแน่น ไม่ดินไทยแลนด์ ดินแดนไทยเราแข่งขันชนเผ่าจะมีแต่ของดีๆ มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัย อยุธยา มาธนบุรี สมัยนี้เป็น กทม. เมืองที่คนตกต่อ ไม่เอา ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ ดิวดิว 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 เสร็จแล้วขวางยักษ์ไปเลย ยืนแข็งบนหิน
ไม่มีทางหรอก กูยังไหวตัวได้
ไหวตัวได้ ไหวตัวแบบนี้ได้ ก็มาพลิกวัดทิศ
ได้อยู่
แต่กูโยถอยอะดิ
ไอ้เวรเลย
ว้า มาแล้ว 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 นักเลงมาหน่อย มาหน่อย มาตะกะยะ มาเต็มวัดโรมาหน่อย มา มา นี่กว่าใจเมืองน้อยแหละเปียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่กะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม อย่าเปรตหละ ตีรอปากเกล็ดเนี่ย มาหน่อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย ไม่รู้ อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่ชื่อไรอะวะ ข้าพ่อเคยอ่าน พ่อเคยอ่าน ว้าว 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 ชี้ดำเคย ตามมึงชี้เหรอ มาตามมึงนั่นแหละ ชื่อไร อะ ชื่อแข้ง อ๋อ นายแข้ง วับ ก้านปรือวับ นายแข้งนะ วับ <laughs> รู้ไว้ไปปานนั้น แต่มาไซอะ ไม่รู้ อ๋อ บ้านอยู่ไหนอะเธอ ฮะ บ้านอยู่ไหน อยู่ไอ้นั่น